เชาย้มเช้เเเาหวัอนอเนชาพี่น้องชาปัา,า,ปาและพี่น้องเขต12ที่เคารพครับผมขอแนะนำตัวผมชื่อนายรัตวุฒิไสเกลือ ชื่อเล่นชื่อเต้นคนเขาก็ถามว่าเต้นมาทำไมบอกให้สบายใจเต้นมาเชียร์แต,งต่งเต้นถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองลงสมัครไม่ได้แต่แต่งลงได้แต่ง ลงผู้แทนคราวนี้การแข่งขันเป็นยังไงแต่งบอกว่าลงแล้วนี่ถูกเขาค่อนแคโจมตีว่าเป็นรองแป้งมันเอาแป้งมันจากเพื่อนบ้านเข้ามาทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนใครมันจะป้าเอามาถึงนี่ข้ามชายแดนสารพัดสารพันไม่ใช่นี่เขาทำรงแป้งมาสิบกว่าปี มีแต่เคียงข้างเกษตรกรมีแต่สร้างงานให้คนท้องถิ่นคนพื้นที่ okay. Okay. นิดแต่งแป้งมันครับไม่ใช่มันคือแป้งคนละคนกันวันนี้มาโคราชนคะรนะราชสีมามีทั้งหมด16เขตคราวที่แล้วเพื่อไทยได้12เขต คราวนี้ขอไม่มากเติมอีกสี่เขตที่เหลือเป็นสิหเขตก็แล้วกันได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้แหมผมอยากจะให้กากันเชื่อายนี้เพราะดูแล้วคึกคักเข้มแข็งมากวันนี้พักเพื่อไทยมาเต็มทีมชุดใหญ่สอสอโคราชมากันทั้งทีม เป็นเอกภาพสามมคคีเป็นหนึ่งเดียวนายนัทวุฒิใสเกลือผู้ช่วยหาเสียงก็ามาเดี๋ยวศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ยศชน,นันแคนดิเดตมาสุริยะจ,จึงลุกเรือกิจแคนดิเดตมาใครต่อใครมาขาดคนเดียวทักษินไม่ได้มาท่านอยากมาครับเพราะว่าท่านเป็นผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทยคนสำคัญแต่มาไม่ได้ เขาเอาไปขังนี่คือนายกจากการเลือกตั้งที่มีผลงานมากมายเป็นนายกคนเดียวที่สร้างประชาธิปไตยให้กินได้ที่ทำให้ประชาชนเลือกที่นโยบายและนโยบายเกิดจริงกับชีวิตผู้คนจำสามสิบบาทรักษาทุกรองได้ไหมครับจำกองทุนหมู่บ้านได้ไหมได,ได้กู้หรืยังได,ได้ใช้คืนไหม นันทุกทีผมถามทุกเวทีก็ได้ยินอย่างเงี้ยทุกเวทีเพรเรื่องใช้นี่นี่เสียงแตกนายกคนนี้แหละครับใช้นี่ไอ f หมดก่อนกำหนดนายกคนนี้แหละครับปราบยาเสพติดเด็ดขาดนายกคนนี้แหละครับชนะเลือกตั้งเพื่วมท้นที่สุดและเป็นนายกคนนี้เช่นกันที่โดนกระทําทางการเมืองมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย วันนี้นาะยกทักษินมาไม่ได้แต่รู้ว่าเรามาปักธงชัยก็เลยบอกผมให้ชวนพี่น้องนอกจากปักธงชัยเราชวนกันปักธงเพื่อไทยให้ทั่วนคะรน่าจะสีมาได้ไหมทักษินมาไม่ได้แต่ส่งเลือดเมือเชื้อไขลูกชายคนโตมาคาระว่าพี่น้องคนโคราช มากันหมดขอเสียงเต็มๆไ้ยได้ยินไปถึงท้องเต็มเพื่อไทยสองใบขอเสียงเต็มเพื่อไทยพี่น้องที่รบก,กัน,นเพื่อไทยดเกิดเหตุอุบัติเหตุร้ายแรงที่สีคิว้วยานที่พี่น้องคงทราบข่าวแล้ว มีผู้เสียชีวิต22รายบาดเจ็บอีกหลายสิบพักเพื่อไทยทันทีที่ทราบข่าวเลขาธิการพักประเสริฐจันทรารวงทองรุดไปดูที่เกิดเหตุเพื่อจะได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือในฐานะคนพื้นที่ผมพูดที่เวทีอำเภอสีคิ้วว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การเมืองไม่ใช่เรื่องการหาเสียง ไม่เกี่ยวใดๆกับคะแนนในการเลือกตั้งแต่เป็นเรื่องของคนไทยด้วยกันเมื่อเกิดเหตุสูญเสียสะเทือนขวัญก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือดูแลมันเป็นแบบนี้ครับปรากฏว่าเมื่อกี้ผมนั่งดูข่าวอยู่ในรถนายกอนุทินให้สัมภาษณ์ท่านจะสั่งการยังไงท่านก็ว,ว่าไปนะครับแต่คำหนึ่งท่านบอกว่า เรื่องนี้ไม่ใช่การเมืองไปดูแล้วกันว่านครราชสีมาในสอสอพักไหนมากที่สุดว่ามันเกี่ยวอะไรกันคุณอนุทินเหตุนะมันเป็นอุบัติเหตุมันเป็นเครนรถไฟความเร็วสูงลนลงมาโดนรถไฟโดยสารก็เรายืนยันอยู่แล้วว่าไม่ใช่การเมือง ใครเป็นรัฐบาลใครเป็นฝ่ายคา้านใครเป็นฝ่ายไหนก็แล้วแต่ต้องช่วยคนไทยด้วยกันแล้วช่วยเอาโอกาสแบบนี้มาแดกดันมาบอกให้ไปดูว่าโคราชเนี่ยสอสอจังหวัดไหนมากที่สุดคุณหมายความว่าอย่างไรพูดเพื่ออะไรถูกหวยสีส้มเข้ามาเป็นนายกสองเดือนทำอะไรบ้านนอกจากคนละครึง่งคนละครึง่งคนละครึง่งกับย้ายข้าราชการ ย้ายไปเกือบพันคนย้ายไม่สนใจใครย้ายไม่แคร์สายตาประชาชนแล้วยังพูดจากระแทกแดกดันในเหตุการณ์ความสูญเสียอีกเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่นะ้องผมชวนคนโคราชเที่ยวนี้เข้าคูหากาพักเพื่อไทยสองใบยกจังหวัดเขาย้ายข้าราชการพันคนเราเลือกเพื่อไทยให้ได้ที่หนึ่งย้ายนายยกสักคนมันจะเป็นไงไป เอาหรือไม่เอาเอาหรือไม่เอาเลือกเพื่อไทยล้างนี้ให้พี่น้องประชาชนเลือกเพื่อไทยค่าไฟไม่เกินสามบาทเจ็ดสิสตางค์เลือกเพื่อไทยปรายาเสตติดะคขัดเลือกเพื่อไทยให้มากกว่าคนละครึ่งรับจ่ยเจ็ดสิบเราจ่ายแค่30บเอาหรือไม่เอา เลือกเพื่อไทยได้หวยกเกษียนหวยปกติออกเดือนละสองหนหวยเพื่อไทยออกเดือนละสีห่หนซื้อถูกเอาเงินไปซื้อผิดเงินไม่หายรับคืนให้ทุกปากทุกตังต์ฝันกันไม่ทันละคราวเนี้ยหวยออกเดือนละสีห่หนเลือกเพื่อไทยยังมีอีกหลายนโยบาย และนาทีจากนี้เป็นต้นไปคนที่จะเป็นตัวแทนของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นแคันดิเดตที่เป็นความหวังของประชาชนผู้ไม่อยู่ในวังวนของความขัดแยง้งผู้มีความรู้ความสามารถจากการสัมภาษณ์สแสดงวิสัยทัศน์และดีเบตมาทุกเวที ให้สิ้นสงสัยเอาให้ชัดกันตั้งแต่ตรงนี้ถ้าเลือกเพื่อไทยเป็นที่หนึ่งนายกรัฐมนตรีคนเดียวเท่านั้นศาสตราจารย์ดอ็อตรยอนชนวงสวัสดิ์อาจารย์เชนจะเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาล ประชาชนจะน่าชื่นตาบานเพื่อไทยเบอร์ไรเบอร์ไรนอรเศริฐเบอร์ไรนอระเศริฐเบอร์ไรนักทุนเบอร์ไรดันรู้ทันอีกพี่น้องที่กรครับนาทีจากนี้ไป ว่าที่นายกรัฐมนตรีคันดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเดินมาพบพีน่น้องแล้วครับขอเชิญตบมือต้อ,อ,ตอ,อนรอบศาสตราจารย์ดรยอดชนันน์ภูงสวัสดิ์